สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้พบกับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาพาทุกคนมาตกปลาที่หมายที่จะอยู่ฝั่งตรงข้ามที่ผมเคยมานะครับ ทุกคน นี่ก็มาลุยเดี่ยวอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ที่ผมได้เตรียมมาก็จะเป็นชิงหลิวนะครับ แล้วก็จะเป็นคัน UL 4 คันนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาถึงก็ลงของเสร็จกว่าจะตั้งคันอะไรพวกนี้ก็ปาไปหลายนาทีเหมือนกันนะครับ วันนี้เช้านี้ก็เป็นบรรยากาศที่สดใสดีนะครับ ตอนนี้น้ำที่ในอ่าง ผมรู้สึกว่าน้ำนี่คือมันเพิ่มมาเรื่อยๆเลยนะ ทุกๆคนที่ไปตกปลานี่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับท่านผู้ชมทุกคน ตอนนี้ก็ที่ที่ผมตกตรงนี้นี่คือรู้สึกว่าน้ำนี่มันเพิ่มมาเรื่อยๆเลยนะ มันมีห้วยแล้วก็มีลำธารมาหลายสายเลยนะครับ อ่างเก็บน้ำที่ผมมาลงตรงนี้มันก็เลยเพิ่มไวนะ ที่ผมกำลังขุดอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ <laughs> คือกำลังขุดให้มันเก้าอี้จะได้วางได้นะฮะ เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันชันนิดนึง ก็คือมันเป็นมุมที่ไอ้เก้าอี้ตัวนี้มันนั่งไม่ได้นะครับ ผมก็เลยต้องขุดให้มันลึกหน่อยนะครับ เพื่อที่จะเก้าอี้จะวางได้เสมอนะครับ เพื่อที่จะนั่งได้ตกชิงหลิวนะครับ ตรงนี้ เอาละ โอเคนะครับ วันนี้ก็จะมาลุ้นกันนะครับ ว่าหมายที่ผมมาลงตรงนี้มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวทุกคนก็มาลุ้นพร้อมๆกับผมเลยนะ ว่าวันนี้จะผลงานวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ว่ามันจะมีความภูมิใจหรือเปล่านะ เพราะว่าน้ำนี่มันเพิ่มตลอดเลยเนาะ ปลามันก็หายหายบ้าง มามันก็บางครั้งก็กินดีไม่ดีบ้างอะไรพวกนี้นะ แต่พวกนี้ก็จะเป็นหมายธรรมชาติเนาะ มันก็ตามสภาพนะครับ ที่มาตกตรงนี้ก็ลุ้นเอานะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ และคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้ผมก็ตกปลามาได้สักพักแล้วนะครับ ผมก็เลยว่างๆนะ ก็เลยมาถ่ายนกสองตัวนี้ดู มันกำลังอยู่เป็นคู่แล้วก็นี่อีกตัวหนึ่งกำลังวิ่งปลาอยู่นะฮะ ไอ้ตรงนี้ที่ผมมาตกตรงนี้มัน <laughs> ค่อนข้างที่จะเงียบนะครับ ไอ้ตรงเนี้ย ผมก็เลยคิดว่า ตกตรงเนี้ย ให้ถึงประมาณ 10 โมงนะ ประมาณ 10 โมงแล้วก็ถ้า ปลายังไม่เข้านี่ผมก็คิดว่า จะไปอยู่หมายเก่าดีกว่า จะได้ พอตัว จะได้พอมีตัวนะครับ แล้วก็อาจจะมีลุ้นมากกว่านะ คิดอยู่นะฮะ ประมาณ 10 โมงนะ คิดดูลองจับเวลาดูนะฮะ ถ้า 10 โมงก็ ยังไม่กินนี่ก็คิดว่าต้อง ย้ายหมายดีกว่า แล้วตกปลาก็ นั่งเงียบๆ เหมือนว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ทำการย้ายหมายเรียบร้อยนะครับ ผมก็ย้ายมาอยู่ตรงเดิมนะ หมายเดิมนะ ผมก็คิดอยู่ว่า มาตกปลาตรงที่เดิมน่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยคือมา ไอ้ตรงที่ผมมาตกตรงเนี้ย คือมันก็จะมีปลามากกว่านะ แล้วก็ รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยมีอุปสรรคอะไรเยอะแยะเนาะ เพราะว่าช่วงเช้าที่ผมมาตกตรงนั้นอ่ะมันมีอุปสรรคเยอะมาก เพราะว่าเห็นไหมมันจะมีท่อแล้วก็ มันจะมีไอ้พวก หญ้าไอ้พวกต้นหนามอะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะ ก็เกือบเสียตะกร้ออะไรพวกนี้หลายคันแล้ว เอ้ยหลายครั้งแล้วนะครับ เพราะว่าดึงมา วัดมาแล้วก็ติดวัดมาแล้วก็ติดนะครับ ก็เลยคิดว่ามาเปลี่ยนมาอยู่หมายเก่าดีกว่า เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันโล่งดีนะครับ แล้วก็ แต่ตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่นะ รู้สึกว่าน่าจะเป็นวันนี้เนาะ มันก็ คือมันซึ่งมันก็อาจจะใช่นะครับ เพราะว่ามันแต่ละวันนี้ที่เราไปตกนี่มันก็ไม่กินดีทุกๆวันนะครับ บางครั้งมันก็เงียบนานกว่าจะกินแต่ละตัว มาแต่ละครั้งนี่ก็ มันก็ไม่เสมอกันนะครับ มันก็จะตัวเล็กบ้างตัวใหญ่บ้าง แล้วก็มันก็จะเงียบๆบ้างอะไรประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ผมก็นั่ง ลุ้นมาประมาณชั่วโมงกว่าแล้วนะครับตอนนี้ แต่นั่นเองคือตอนนี้ผมยังไม่ว่างดูคันนะครับ ยังทำงาน คือยังมัดตะขออยู่นะครับเวลานี้ แล้วก็จู่ๆคือผมก็นึกว่าปลาจะเงียบๆไงไม่เข้าแล้วไง แล้ว อยู่ๆปลามันก็ลากคัน เลยนะครับนี่จากที่เห็นเนี่ยนะผมก็ เห็นพอดีก็เลยวัดเอานะฮะ แต่ปลาที่ผม วัด ขึ้นมาตรงนี้ มันก็ไม่ค่อยใหญ่นะฮะ แค่ประมาณ 4 นิ้ว ประมาณ 3 นิ้วเกือบ4 นิ้วนี่นะครับ แต่มันดึงโคตรแรงเลยนะครับ ปลาพวกนี้ หมายที่ผมมันตกตรงเนี้ยคือผมรู้สึกว่า น้ำมันจะไม่ค่อยใสมากนะ มันเป็น น้ำลึกนะ ดูปลามันก็เลยค่อนข้างที่จะสีดำๆหน่อย คือมันจะปลาจะไม่ขาวสวยอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะว่าอยู่ข้างบนผิวเนี่ย บนผิวน้ำเนี่ยคือมันก็จะใสอยู่นะฮะ แต่ว่ารู้สึกประมาณแค่เม็ดเดียวลงไปข้างล่างไปนี่ คือน้ำมันจะมีสี ดำๆหน่อย ปลามันก็เลยน่าจะอยู่ตามสภาพนะฮะ ก็เลยปรับตัวเป็นสีดำๆ ปลานิลก็เลยไม่ค่อยขาวนะ หมายที่ผมมาตก ได้ในแถบรอบๆตรงนี้ปลามันจะ เหมือนกันเลย คือจะสีดำ ดำแล้วก็ดำเข้มอะไรประมาณนี้นะครับ
ตัวเล็กนี่เอง ไอตัวอย่างนี้นะไอตัวนี้ผมก็จะปล่อยนะครับ ได้แล้วเป็นไงล่ะ ใช้ไส้เดือนนะครับ อ๋อ นี่ ได้ตัวเล็ก ตัวเล็กกินดีจัด โอ้ ได้ปลาปู โอ้โห ทำไมมันดึงลงอย่างนี้เลย เดี๋ยวขอไหว้ชวนก่อน เอ๊ะ ก็ นี่ โอ้โห พอมีไซส์อยู่นะ อันนี้มันดึงนี่คังลงข้างล่างเลยนะ โอ้กินลึกด้วย โอ้โห มันต้องใช้เค็มนะ โอเค นี่เริ่มมีสายมานะครับ สายงามๆ
นี่นินเริ่มเข้านี่ว่า
นินเริ่มได้แล้ว
แล้วแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันดึงอย่างนี้เลยเหรอ
ไอโบเปล่า
มันมาที่นี่แล้วอ่ะ
ไรครับเนี่ย
โอ้ย ช่วยตัดได้ไหม ถ้ามันไปทางนั้นอ่ะ
โยนโยนโยนมาเลยโยนมาเลย
เทียนนี่มา โอ้ยขอบคุณครับโอ้ย
เย้ สวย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 
ใช่ นานๆทีไปอย่างเนี้ย เอ้ย นี่ ไข่ตะเพียนไซส์งามๆ ทำไมเวลานี้ เป็นเวลาดีวะ
อุ้ยเอ้ยไปไป ไปปะนิน
ปลานิลครับ เดี๋ยวนี้ปลานิล นี่ตายแล้ว โอเคนะครับทุกคนนี่ผลงานวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ นี่แล้วก็ได้ตะเพียนไซส์ใหญ่ประมาณตัวนี้ก็ประมาณ 4 ขีดนะตัวนี้
พ่อหนูตื่นได้แล้วอ่ะ
นี่นะครับผล
พ่อ
ก็โอเคนะครับทุกคนก็ เมื่อกี้กำลังลุ้นอยู่เลยคือไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าแบตในแบตเตอรี่ของโทรศัพท์เนี่ย คือมันหมดตอนไหนเนาะผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะรู้อีกทีคือแบตหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็คือเป็นผลงานวันนี้นะครับนี่ที่วัดนี่ก็ได้ที่ได้ก็เป็นตะเพียนตัวใหญ่นะครับอันนี้ แล้วก็ปลานิลก็จะเป็นตัว เล็กๆก็ประมาณ3นิ้วนะครับประมาณ
3 นิ้วอ่ะ
7ตัวโลอะไรประมาณนี้คือปลานิลนี่ได้แค่นี่ไซส์ประมาณนี้นะครับ3นิ้ววันนี้เป็น
ตัว หนึ่งตาไม่มี ให้เด็กพูด
ปลาเข้านี่ช่วงเช้าไม่เข้าเลยนะครับมันจะเข้าแค่
ตา
ช่วงบ่ายนะประมาณ
เรื่องวัน
11โมงถึงเที่ยงเอ้ยไม่ใช่
ช่วงภาษาผู้ชายรู้สึกว่า
ประมาณช่วงเที่ยงถึงเย็นนะครับเพราะว่าผมเริ่มมา4โมงเย็นนี่ก็โอเคนี่ดูครับบรรยากาศตอนนี้ผมมาถึงบ้านนี่ฝนตกเลยนะ ก็ดีแล้วที่ผมรีบมาก่อนเพราะว่าตอนที่ผมจะมาเนี่ย คือฟ้านี่ก็ มีฟ้าครึ้มด้วยแล้วก็มีลมแรง ยิ่งกว่าตอนที่ผมอยู่อีกนะแล้วก็ผมก็เลยโอเค4โมงก็ คิดว่าน่าจะพอแล้วนะครับแล้วก็รีบกลับมาเลย มาได้แค่แป๊บเดียวฝนก็ตกแล้วนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคน ก็ ไว้เจอกันใน EP หน้านะครับทุกคนวันนี้ก็ต้องลาเพียงเท่านี้นะครับทุกคนสวัสดีนะครับ